ใช่ กดในตะกร้าได้เลย
แคมเปญวันเดือนออก
นี่
ใช่ค่ะ
เห็นบ่
สองขวดเหลือ930เองนะ ถ้าเกิดเอาไปอย่างละกลิ่นนะคะ ใช
อ๋ออัน่นี้ในตอตอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในต่อกดได้เลยนะคะ ในตะกร้าตอนนี้นะ
ชอบชอบชอบแบบ
ชอบ
ชอบ ไม่ว่าชอบนี่เลย มากแบบว่ามาความคิดมาการวางแผนของน้องคือแบบว่าน้องทำการบ้านมาดีมากกับการทำน้ำหอมนะครับ
นี่อ้ายเห็นบ่
อืม
มันสิมีส่วนลดหรือว่าส่งฟรีเฮาก็เก็บไปเลย
อืม
ใช
เก็บ
่
จากเห็นบ่จาก2ขวดผม999ตอนนี้เหลือ882
ผมได้399มีคนได้กดได้ 399 ด้วยค่ะ
เอา ขอบคุณครับไป F ได้
อืม
ฝากด้วยนะครับ
โอ้โ
หอม
ผมอยาก
ห
อีหลีพี่น้องหอมมากอ่ะ
ให้ลองเปิดใจ
ผู้หญิงใช้กลิ่นไหนดี
สักครั้งหนึ่งนะครับผม
อันนี้พี่
คะ
ถ้าชอบก็กลับมาสั่งใหม่
ขอนะหยอง เพราะว่ากลิ่นนี้พี่ยังไม่มี
ถ้าไม่ได้ก็ เก็บไว้ก่อนนะ
หยอง
อยู่ด้วยกันเหรอครับเนี่ยตอนเนี้ย
ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ลา
คุยกันมันหน่อยไหมคะ
ไอ้ขอเด้อนี่
เอาไปโดนได้
เอาจริงจังนะนี่
แม่มาไปเลยครับ
โอเคถือว่าเป็นของขวัญให้พี่แล้วกัน
ผู้หญิงใช้กลิ่นไหนดีคะน้องบอส
ผู้หญิงผมแนะนำกลิ่นนี้นะครับเพราะว่ากลิ่นนี้คือหอมละมุน
แนะนำหน่อยค่ะ
คือ
อืม
ยางกายคือรู้สึกว่า
ตรงเหลียว
โอ้ยต้องเหลียวเรากดเลยเห็นข้างหลังแบบอยากเห็นข้างหน้าพอหันหน้ามาโอ้ยอยากถอยหลัง <laughs> กินนี่เลยนะครับแนะนำเพราะว่า คือมันเป็นได้ทั้งผู้ชายก็ฉีดได้ผู้หญิงก็ฉีดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันฉีดได้ทั้งสองกินเลย
แม้แต่ว่าแบบถ้าแบบผู้ชายมันแมนเตะบอลคลาสนะครับก็แนะนำเป็นกลิ่นสปอร์ตนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ว่ากินนี่สิอ่อนกว่ากินผู้ชายครับผู้ชาย
โอ้ย
แต่ว่าฉีดด้วยกันสองกลิ่นก็จะได้กลิ่นใหม่ขึ้นมาอีกนะคะใช่ผสม
ผสมเหรอ
หรอ
ก็จะยิ่งหอมไปอีกเลยค่ะ
อีหลีตีนี่
ใช่ค่ะคุณท็อปก็ฉีดสองกลิ่นเหมือนกัน
เอา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองสีสองกินมันก็ได้กัน
ก็บ่ต้องใส่หรอกไอ้มันไอ้เห็ดมั่งแล้ว
นี่บออันนี้เสี่ยวเมียอันนี้จริงจังไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะไม่ใช่คอนเทนต์
เปิดตัวกินใหม่นะครับ
อ่ะลองดูนะครับสองกลิ่นฉีดด้วยกันนะครับ
ต้องมี intro หน่อยไหม
โอ้ยไก่โพดบ่ฮอด
นะครับ
หอมฮอดพุ่นน่ะ
หอมมาก
มันปกติเรานกดมน้ำหอมใกล้ๆนกบวินได้พี่น้องนะครับโอ้นกวินสำหรับ
เออค่ะงงอยู่ บัดนี้นี่นกโดนบัดนี้บินบัดนี้ว่าอีกแล้ว
ปกติ ปกติเวลาฉีดน้ำหอมมาดมใกล้ๆสีวินนะมันหอมมันมากไปอะไรกับสร้างสีวินแต่ว่าอันเนี้ย บวินครับ หรือเป็นย้อนมันไม่มีแอลกอฮอล์หลายหรือเปล่า
เขาบอกว่า10 ถึง 12 ชั่วโมงยังติดทนเลยแม่แม่บ้านน้องต้ามารีวิวนะคะใช่
เออเนาะมันก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งอ่ะมันไม่สับสนไหม มันบ่หอมสับสนไหมมันหอมเป็นอีกกลิ่นหนึ่งขึ้นมาเลยไหมเหมือนมันรวมกันเหรอ
ใช่ค่ะเป็นมันจะเพิ่มความติดทนเข้าไปอีกค่ะเป็นกลิ่นใหม่เลย
ฝากแม่
จะมีความฟุ้ง
F สักขวดสองขวดก็ได้ครับ
เออ
นี่มา
เดียว
เลิศมากนะครับเลิศมาก
แล้ว
อย่าลืมนะครับพี่ๆแม่ๆนะครับทางเสียงวิหกนะครับ
อยู่เนี่ยกดแม่ กดแม่
แม่ <coughs> บอกดูใหญ่ครับดู
เลยครับ
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เลยครับเลยครับ
ใหญ่ครับ
เลยครับหมักลาดมาขายน้ำหอมครับเอ้ยซอยซื้อหมักลานะครับหมักลาบ่มีเงินไปซื้อรถครับไปดาวน์รถจังซี่ เอ้ยเป็นกำลังใจให้หมักลาหน่อยเด้อครับ
ครับเอื้อยก็ได้ว่ากูจะได้แปลไทยเป็นไทยจะว่าอย่างนี้ไหม <coughs> ไอ้ว่าบ่ได้ตัวแฟนคลับโพสต์ใส่ไอ้
ป่า
อันสิมาเอื้อยครับเอื้อยครับอีหยังเจ้าของรุ่นเจ้าของว่าซั่นว่า ก็หันมาหลายบ่บายจักเที่ยเลย
เลยครับ
เออน่ารักจังทั้งสองคนครับอาอายมาลูกมานี่แล้วสิหลับก่อน มีแต่กินแหมมาหอดเพราะท่านได้อีหยังพี่น้องกินอย่างเดียวลูกสาวผม
ไว้กำลังโต
ขอบคุณลูกขอบคุณหัวใจนะครับขอบคุณหัวใจนะครับ
สั่งแล้วค่ะ 2 ขวดโอ้โหตะกร้ามารัวมากค่ะคำสั่งซื้อรัวมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้นะครับใครสั่งนะครับผมทั้งเลดผูดนะครับหรือต่อตอนนะครับเดี๋ยวผมจะแพ็คต่อหน้าไลฟ์เลยทุกกล่องทุกออเดอร์ครับ
ครับ โอ้โห เลิกงานกี่โมงคะวันนี้
ได้หมดครับ
ตี 2ใช่ไหมคะ
อันนี้ลาสวัสดีพี่น้องก็ลูก
1 2 3
ครับ ครับ อีหยังกับบางงามถอดอีหยังกับบางงามถอดติ๊กตอกพอดอกลูก
แต่ว่าอันนี้ไม่มีฟิลเตอร์เลย
ใช่คือกินคักแท้ครับมื้อนี้ไปเล่าว่าจากโรงเรียนนะครับ ที่แรกว่ามันสิบ่ได้มานะครับก็เลยเอามานำก็เลยบ่ทันได้แต่งตัวครับนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าลูกชาวนาของแท้นะครับ บ่คือพี่ต้าวหยองเด้อลูกมึง แต่งตัวแบบว่า กันซีนหมู่ บ่นัดบ่แนะบ่หยัง อ้ายใส่สูทแบบสูทสไตล์แบบคือเฮาร้องเพลงก็บ่ว่าจั่งใด แล้วมาฮอดแดงจึ้งครึ่งกวนแซนตะคอดย่างมา
สั่งแล้วได้872บาท
ลดเยอะมากรีบกดเลย
พี่น้องทางเลดพูดใครสั่งแล้วบ้างกดหนึ่งนะครับใครที่ กดซิงค์ลุงข้างล่างแล้วนะครับกดหนึ่งมาหน่อยอยากเห็นหน้าว่าแม่ๆของเราใครสั่งน้ำหอมน้องเต้าแล้วบ้าง หอมมากเลยนะลูกเนี่ย ดมดู
อันนี้ก็เด็กเด็กสิบ่แบบสิบ่มักตัวผู้ใดนะเคยแบบอยากให้น้องลอง บ่ได้คือบ่ได้เด้อ
เอาดูลองฉีดดูสิลูกลองฉีดดู
ได้บ่
อย่าฉีดใส่หูดังเลยลูก ปึ๊บ
เออ
สิใส่หมองเจ้าของดมได้ไหม
ดมขี้แต่เละ
ไหน หอมปะ
หอมค่ะ
หอมแบบไหนลูกบอกความรู้สึกได้ไหม
หอมแบบละมุน
หอมแบบละมุน
หอมละมุน
อ๋อคือหูว่าไม่ได้ยินพอบอกมาหัน
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามัน
แบบไหนอีกความรู้สึก
มันหอมแบบ ละมุน
ครับ
สูดเข้าไป โอ้โห
อืม
แสบหูดังเลย
ว้าย เสียผู้ดังมัน
ว่าต้องปรับใหม่นะครับเนี่ย บอสต้องปรับใหม่
เสียผู้ดังเพราะว่ามันตึงเข้าไปจังซี่บ่ลูก
ใช่ค่ะมันหอมค่ะ
บ่แม่นแหงดขี้ตะแลเจ้าของบ่เนาะ
แงดอยู่ค่ะ
ไปเรียนเล่นกีฬานำหมู่มาเนาะ นะครับเอานี่แหละครับพี่น้องครับมันมี2กลิ่นนะครับสำหรับน้ำหอมนะครับน้องยองมื้ออื่นไปงานใส่
มื้ออยู่กาฬสินธุ์ครับ
มื้ออื่นอยู่กาฬสินธุ์ระเบียบวาทะศิลป์พรุ่งนี้อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง
อยู่โรงสีอั่นวิมลหยัง
เอาบ่มีเดินลงสิคือเดินไปลงสี
อ๋อมันเป็นเดินอยู่ในโรงสี
อ๋อเป็นพื้นอยู่ในโรงสี
ก็คือเพิ่นจัดไปแบบปิดวิกจั่งซี้แหมครับ
อ๋อพรุ่งนี้อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับมื้ออื่นนี่นกพงศกรว่าอายเลนกลางบ้านนะครับ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับมีกลุ่มปิดด้วยอยู่ที่ท่าอุเทนนครพนมนะครับผมบักลาไปงานหลายๆเมื่อยปะ
บ่เมื่อยครับ
เก่งมากเนี่ยอีหลามึงอายเป็นตัวอย่างนี่ ขนาดงานอายสอง
หยุดสองมื้อเด้อนี่ ไม่เฮ็ดงานสองมื้อ
แมนก็ยังบ่เมื่อยเรามีเวลานอนตีลังกาอยู่เป็นอาทิตย์อ่ะนะครับเมื่อยบ่ลูก
บายค่ะ
อันคันว่าเมื่อยเนี่ยหัวเลยเด้
ฮะ
คันว่าเมื่อยเนี่ยหัวเลยเด้
เดี๋ยวมา
อันไหนหอมครับแดงหรือดำหอมทั้งสองกลิ่น
หอมทั้งสองแล้วก็สองกลิ่นนี้ฉีดผสมกันก็หอมอีกแบบหนึ่งนะครับ
สั่งแล้วครับวันนี้ราคาดีมากขอบคุณครับสั่งแล้วครับได้87ได้872ตอนนี้ก็คือแบบส่วนลดหลายแรง
ใช่ค่ะวันนี้วันเปย์ด้วยรีบกดเลย
แม่แม่น้องเต้าคนไหนที่สั่งไปแล้วนะครับ รีบฉีดให้มันหมดแล้วก็มาสั่งใหม่
ก็คือแบบ
เพราะว่าลูกไส้มุเจ้ากะสีแบบว่า
น้ำ
บ่ต้องอาบ
กะสีได้ขยันในการทำงานขึ้นเรื่อยๆนะเพราะ
น้ำนี่ก็บ่ต้องอาบครับก็คือเทน้ำหอมใส่ขันแล้วก็ราด
ฉีดเลย
เดี๋
เลย
ยวน้ำหอมมันฉีดให้หอมแต่มันไม่ได้หูขี้ไข่ให้เฮา
<laughs>
ไอ้ล่ะบอกแม่แม่ทั้งเซบีของเฮา
อย่าลืมว่า
อย่าลืมกดซิงลุงนะลูกซิงลุง
เลดพูด
ขวดเท่าไหร่ครับวันนี้ดูในตะกร้าได้เลย
เลียดพูด
ซิงลุงเลดพูด
นะคะราคาแต่ละคนถ้ากดจะไม่เท่ากันนะวันนี้นะคะ
ถ้าถ่วงภาษามันบอกแล้วมันบอกอะไรที่จะ
พูดว่ายังไงนะคะ
ซิงลุงเลดพูด
สิงลุงกดสิงลุงด้านล่างได้เลยใครที่สั่งแล้ว
กด
แม่สั่งแล้วจ้าสั่งแล้วค่ะราคาดี
ลิงก์ลุงข้างล่างได้เลยนะคะ
สีแดงอยู่
หอมมาก
ใช้สีแดงอยู่ครับโอเคครับ
ส่วนทางต่อพ่อก็กดตะกร้าได้เลย
กดตะกร้าได้เลยนะคะ
พี่น้องครับแต่ว่าทาง
เอา
TikTok เนี่ยสิถือกว่า
แมนครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
flash sale ค่ะ
flash sale
โอ้โหตอนนี้สองขวดได้911
ฮะ
สองขวดได้911
911 9 911
911 บาทค่ะใช่จาก999ลด
จาก 999
โอ้โห 2 ขวดได้911นะครับทางต่อกดตะกร้ามาเลยนะครับ
เยอะมาก
TikTok น้องเต้า TikTok ของนกพงศกรกดมาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะรีบกดด่วนเลยวันนี้โปรดีมาก
ใช่
เอาไปสองขวดเลยฉีดอย่างละกลิ่นใส่กัน
ตอนนี้สีขาวม่วงอีกกินหนึ่งอยู่นี่ อายห้ามาเขาตองใดเด้อลูก
โอ้โห
เอาสิ
เพราะว่าพ่อ
มีคนกดได้822 ด้วย
เอาฉีดไปโรงเรียนนำ
โอ้โห
หนูจะขโมยเพราะว่าไอ้ไม่ได้นัดหมายหนูวันนี้
วันที่หนึ่ง
หนูโกรธ
อาอายขายน้ำหอมมาช่วยพี่หยองเก่งมากๆเลยขอบคุณครับบางในทางเฮ้า
ขอบคุณค่ะ
โหลดกุดหรือยังครับ
หลุดกุด
ต้องรีบโหลดกดแล้วนะคะ
ใช่นะครับผม ต่างคนต่างไปออกงานพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้พอกันเจ้าเทียนะครับ ได้พอกันตั้งแต่ย่ามสวยโอกาสเวลามาเล่นมาทำการแสดงขอนแก่นมื้อนั้นน้องหยองก็มาเบิ่งนะครับ วันนี้ได้พอกันอีกเทื่อนึงกะ
เอาเว้าซื่อๆซะครับมื้อนั้นคือแบบ ว่าฝนตกแรง
อืม
ก็คือไปตั้งแต่โชว์แรกก็ได้อ้ายไปแบบไปนั่งตากฝนจั่งซี้แหมแบบป๊าดในรอบ 4 ปีเลย
แม่นบ่ ปา ด อ้ายคือซาบซึ้งใจทลา
จนว่าเปียกหัวเปียกเบิด
อืม อ้ายก็ขอให้มื้อระเบียบปิดวงฝนตกก็ได้อ้ายสิไปนั่งเบิ่งตั้งแต่โชว์ คืนบักหล่า
โอ้ยอย่าเถอะ
เอาคืนเด้น้องก็อดทนไปเบิ่งอ้ายมื้อนั้นบัดนี้อ้ายก็สิแบบอดทนไปเบิ่งคือกันบัดนี้ วันที่ 21 มิถุนายนวันปิดฤดูกาลหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับเจอกับนกกับน้องอาอายนะครับผมรับเชิญบนเวทีระเบียบนะครับผมยี่หล่าเคยขึ้นหานระเบียบไป
บอจ้ะ
ว้าวถือว่าเป็นเทื่อแรกเลยได้พี่น้องที่สิได้ไปขึ้นนะครับผม
ปกติไปแต่หลังห้าง
ปกติไปแต่หลังเวทีหลังเวทีกับว่าได้ไปนำกันกับพอเทีย
แม่นมื้อนั้น
หลังเวทีเคยไปแค่ครั้งเดียว
ใช่ ลอยไปกับไผบุนี่ไปสวยไปแวะ
ไปกับลุงเอกค่ะ
เพิ่นได้ไปถ่ายรูปนำอยู่มื้อนั้น
เอาเน็ตอีหยังคือโตมาแล้ว <laughs> อ่ะแฟนๆครับวันนี้นะครับถือโอกาสดีนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับก็บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าน้องชายนะครับมีน้ำหอมเป็นของตัวเองแล้วเพิ่นเปิดแบรนด์มื้อนั้นเพิ่นเชิญอายมาอยู่แต่ว่าอายบ่ได้มาครับพี่น้องแม่นอยู่ไกลกันมื้อนี้ถือโอกาสมาหาน้องนะครับฝากแม่ๆทุกคนนะครับของหลายๆบ้านบ้านแม่ฮักนกพงศกรบ้านนกพงศกร
อยู่ไกลกันโพด
FC บ้านน้องอายสกุณาพรบอสน้อยนะครับอย่าลืมพี่น้องครับกดซิงค์ลุงด้านล่างนะครับเพื่อสั่งน้ำหอมน้องต้าวหยองนะครับเพราะว่า มื้อนี้โปรโมชั่นพิเศษของเพิ่นจาก599นะครับวันนี้เหลือเพียง499
ตั้งแต่ไลฟ์มามีแขกรับเชิญประมาณสอง
สอง
คนลิ้นกับ
สองสองรอบสองรอบ
สองรอบ
ใช่สองรอบ
สอง สองรอบก็คือแต่ละรอบมีคนเหมาได้ลังหนึ่ง
ใช่ไหม
แม่น
โอ้โห
รอบนี้สิมีบ่เนาะ
นี่
ลังหนึ่งเท่าไหร่
41,600 กว่าบาท
อ๋อ
อันนี้ราคา499ใช่ไหมราคา499
แม่บอ เหมาหนึ่งลังน่ะ
แม่น ป๊าดผมแบบยังอึ้งอ่ะ
ไผ
กดเก็บปลายทางได้นะคะมีเก็บปลายทางนะคอมเมนต์ถามมา
ไผละบันสิเหมาบัน
ไหนมีใครจะเหมาไหมคะ
แล้วก็คือเหมาเนี่ยก็คือบ่ได้ส่งให้เจ้าของเด้
เออ บ่
ให้ไปแจกจ่าย
โอ
ลูกน้องจั่งซี้ไหมครับ
้ แปลว่าซื้อเราก็ไปแจกคนอื่น
แม่นครับบางคนก็เหมาแบบว่าให้ไม่ต้องส่งมานะให้น้องไปแจกคนในวงเลยอะไรอย่างงี้
คนในวง
แฟนคลับหนูเหรอ
บ่แม่นครับโตเกียว
เอา แม่ตัวเกียวเขามาปีได้ปะ โอ้แสดงว่าแม่เนี่ยแบบ แสดงว่าแม่คือแบบใจปั๊มมาก
ผมยังอึ้งอ่ะป๊าดแบบบ่เคยพ้อจั่งซี้จักเทื่อ
เอาสิไปอย่างสันแม่เฮา มันสิน้อยหนาเพิ่นบ่ได้ดิเพอรอบก่อนเขาเจ้าเหมาแล้วรอบนี้นะครับ เหมาบ่
อ้อนอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเอื่อยค่ะมีจักรอบ
เออ
ตอนนี้อ้ายได้อั่นเฮ็ดกาแฟบ่
บอ
อืม
บ่ได้มีหยังเลยบ่
บ่มีแต่ปลาร้าบองต่อ เพราะว่าไอ้แบบไอ้มันต้องแบบว่าของอยู่ของกินของหยังสิไอ้ถนัด
ราคาดีมากวันนี้กดได้767โอ้โห
ว้าโธ่
กดในตะกร้าได้เลยนะคะวันนี้โปรดีมาก <laughs> ร้อนร้อนร้อน
ลวกปาก
แม่นหยังล่ะหยองกินน้ำอุ่นติ
คอเจ็บคอ
โอ้ย
ก็ยังสิเป็น
เอาอย่าพูดคำนั้นออกมา
พี่หล่าสวัสดีแม่พี่บ้านพี่ต้าวหยองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
รอแท้ขอบคุณครับค่ะ
พ่อคะ ขอไปอ้ำคำนึงได้ไหม
โอ้ยไปอ้ำมาสั่นว่าไปกินไปเอามาตั้งนี่ไป
เอา มาตั้งนี่โลดเอามาตั้งนี่โลด
มาตั้งกิน
กินไปน้ำเลยลูกมา เฮ้ยเนาะ น่ารักมากค่ะขอบคุณมากนะครับ
อ้ายกินสะตอเป็นบ่
ไปบ่กิน
โอ้
ไอ้สั่งมันตดเหม็นผลย่ำกิน
ตายแล้ว
เป็นอย่างเงี้ยไปหาหมักสตอมาสู้กินเด้อ
บ่มื้อนี้ผมเฮ็ดแนวกินสู่กินซั้นดอก
เตรียมเมนูแล้วเตรียมเมนูแล้ว
เฮ็ดสู้กินหรือว่าผู้อื่นเฮ็ด
ผมนี่ล่ะเฮ็ดเอง
ตี
แม่น
เฮ็ดเป็นอีหลีติล่ะ
เป็น
ไปว่าเต่าเอาให้เรากินเป็นพอ ไอ้บ่เสียดอก
เอาผมเฮ็ดเป็นอีหลี
ทำทำ ฉีดวันนี้หอมถึงพรุ่งนี้เลยจ้า
หอมหอดมืออื่นมือฮื้อครับ
เดี๋ยวไปถอดออก
นกบอกเลยว่าอันนี้บ่ได้โฆษณานะครับบ่ได้คาสโนนะครับพี่น้องลองเอาไปพิสูจน์เบิ่งว่านกพงศกรบอกอีหลีบอกว่า ทิ้งเสื้อผ้าที่เราฉีดแล้วอ่ะ ที่เราฉีดไว้แล้วก็เฮาสิถอดไว้ซักไหมครับ อีกประมาณ3วันเราจะซักลองดมดู
กลิ่นยังติดอยู่เหรอคะ
กลิ่นยังติดอยู่เลยนะครับ
โอ้โห
ถือว่าติดทนนานมากๆนะครับผม คือ เทียบกับน้ำหอมแบรนด์เนมแบบที่ราคาแพงๆได้เลย อันนี้บ่ได้เว้าย่องเด้
อันนี้ผมก็บ่ได้เว้าญ้องเจ้าของคือกัน
เป็นยัง
คือผมก็ใช้คืออ้ายน่ะครับบางเทื่อ แบรนด์หนึ่งเนาะ
อืม
4,500จั่งซี้แหมครับ
อืม
แต่พอใช้แล้วก็บ่ฮอดเดือน
อืม
แต่พอมาใช้นี่ปึ๊บมื้อเดียวเบิด
คือไอ้
หืม อาบหรือกินหรือยังไง
มือเดียวเบิด มึงเฮ็ดแตกติ สีละโยนบ่
บ่ล่ะครับมันก็แบบต้องฉีดแบบดู๋ดู๋จั่งซี้ครับ
ฉีดใช่
ลงมาก็ฉีด
อืม
ขึ้นก็ฉีด ลงมาก็ฉีด มันสิไปเข้าห้องน้ำก็ฉีดเอา
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นกิจวัตรประจำวัน
ฉีดบ่อยๆตาลอยทั้งวัน สโลแกนน้ำหอม บ่ลอยจะได้นอนสักวินเนาะฉีดหลายคักหลายแหมผู้ใดพาว่าน้ำหอมฉีดหลายปานนั้น
พี่นกพูดจริงค่ะ ติดหอมเสื้อนานมาก
คือ เราฉีดแค่ประมาณสัก8จุด